สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่านะครับ สดใสกันบ้างหรือยัง <laughs> กลางปีที่แล้วก่อนที่เริ่มซีซั่นใหม่เนี่ย เรายังได้ยินหลายๆคำครับที่มันเกิดขึ้นว่า ดื้อเกินไป ขี้แอ๊ก ติดเลี้ยง ไม่ยอมวิ่งไล่อะไรประมาณนั้น ตรงนี้สำคัญครับ โจนส์จะแยกออกมาเพื่อซ้อมในการเล่นบอลเท้าซ้ายให้ดีขึ้น เกรี่นิวบอก ระยะเวลาที่เขาเข้ามาทำงานนะครับ เห็นพัฒนาการชัดเจนมาก รู้ว่าจังหวะไหนควรเล่น รู้ว่าจังหวะไหนควรจ่าย ไอ้คำว่ารู้ว่าจังหวะไหนเนี่ยแหละครับ แต่ถ้า มันคลิกเนี่ย คุณจะเล่นได้อย่างแบบไหลลื่นมากๆแล้วเป็นเนื้อเดียวกัน กับเพื่อนร่วมทีมกับรุ่นพี่คนอื่นๆ หลังจากที่เอาชนะทางแอร์เบไลป์ซิกไปได้นะครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกน่าจะดีขึ้นนะความรู้สึกของทุกคนนะครับความรู้สึกของพวกเราความรู้สึกของผมน่าจะดีขึ้นนะครับมาเก็บตกกันนิดนึงครับว่า มีประเด็นตรงไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับแน่นอนครับ การยิงประตูของโมซาลาห์การยิงประตูของซาโดมาเน่นะฮะจังหวะการ pressing ที่ดูแล้วกลับมาอยู่ใน tempo ที่มันดีขึ้นนะครับ2ครั้งที่ได้ประตูมาจากความผิดพลาดของผู้เล่นของไลป์ซิกแต่ว่าก็ต้องชื่นชมในเรื่องของการบีบพื้นที่การกดดันก็เลยทำให้ทางไลป์ซิกนั้นพลาดเองนะครับมีหลายคนได้รับคำชมครับโอซานคาบักแน่นอนครับนี่คือชัยชนะนัดแรกของเขานะครับในสีเสื้อของลิเวอร์พูลครับดูเสถียรขึ้นแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันฮะมีจังหวะการพาตะลุยขึ้นมาจากหลังขึ้นมาหน้าบ้างนะครับจังหวะการปะทะเนี่ย ผมเชื่อว่ามันเป็นจุดที่เขาทำได้ดีพอสมควรอยู่แล้วในการตัดสินใจขึ้นปะทะต่างๆเนี่ยข้อผิดพลาดมันอาจจะมีเล็กน้อยนะครับแต่ว่า สิ่งที่มันน่าสนใจคือ จะสามารถรักษาผลงานแบบนี้ ให้มันดีขึ้นไปมากกว่านี้ได้อย่างไรอันนี้คือโจทย์หนึ่งโจทย์นะครับที่โอซาคาบักต้องพยายาม ทำให้มันดีขึ้นแต่เราก็รู้ครับว่าเด็กเพิ่งโอ้โห กำลังย่าง20เองนะครับยังมีเวลายังมีอะไรให้เรียนรู้ให้เติบโตอีกเยอะมาก แต่ถ้าวัดจากเกมเนี้ยที่เจอกับไลป์ซิกเนี่ยต้องยอมรับว่ามีอนาคต แต่อย่าเพิ่งตัดสินกันนะครับเพราะนัดแรก เละเทะไปแล้วนัดนี้กลับมาดีขึ้น แต่มันนี่แหละครับกว่าจะจบฤดูกาลเป็นช่วงเวลาพิสูจน์ของเขา ว่าจะได้รับสัญญาถาวรหรือเปล่าหรือกูจะซื้อขาดหรือเปล่าขึ้นอยู่กับช่วงนี้นะครับแต่ถือว่ายังได้เชียร์กันสนุกสนุกแน่ๆนะฮะ อีกคนนะครับ ที่ ถูกพูดถึงเยอะมาก และก็เป็นพระเอกของเราในคลิปนี้ก็คือเคอร์ติส โจนส์ครับ ผมเคยคุยเรื่องของเคอร์ติส โจนส์ไปแล้วเมื่อประมาณหลายเดือนที่แล้วครับลองย้อนกลับไปไล่ดูได้นะครับ ประมาณว่าเด็กดื้อคนนี้แหละจะเป็นอนาคตของทีมอะไรประมาณนั้นนะช่วงที่กำลัง เลื่อนขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เต็มตัวนะครับก่อนที่จะเปิดฤดูกาลนะ เราทราบไหมครับว่านี่คือสล็อตตำแหน่งว่างของอาดัมลาลาน่าครับที่เคอร์ติส โจนส์ถูกผลักดันขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ แล้วก็ถามว่าคาดหวังขนาดไหนนะครับ จริงๆยอมรับเลยว่าไม่ได้คาดหวังถึงขั้นว่า จะได้ลงเล่นเยอะขนาดนี้นะครับ เพียงแต่ว่าด้วยสถานการณ์ของทีมครับ เซนเตอร์ฮาฟเจ็บยาวหมดเลย กองกลางบางคนก็ต้องถูกดึงลงไปเล่นเป็นกองหลังนะฮะเฮนเดอร์สันฟาบินโยเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงกลางมันก็เลย พอมีโควต้าให้เล่นอยู่ ส่วนคู่แข่งคนอื่นก็ เจ็บบ้างหายไปบ้างเจมส์มิลเนอร์อเล็กซ์ อ็อกซ์เลด แชมเบอร์เลนนาบีเกต้าพวกเนี้ย ก็หมุนเวียนใน อยู่เรื่องของการบาดเจ็บ มันเลยกลายเป็นโอกาสครับ เป็นโอกาสที่สำคัญที่ทำให้เคอร์ติส โจนส์เนี่ยได้ลงเล่น มากกว่าที่คาดไว้ ถึงตรงนี้เนี่ย14 เกมไปแล้วนะครับที่เขาลงเล่นไปในซีซั่นนี้ และในจำนวนนี้เป็นตัวจริงถึง 9 นะ เกินครึ่งครับ เกินครึ่งเลย ความไว้วางใจจากผู้ใหญ่หรือจากผู้จัดการทีมเนี่ย มันแบ่งเป็น2ส่วนครับ1คือทางเลือกมันอาจจะน้อยหน่อย เพราะว่าพี่ๆเนี่ยเจ็บกันหมด แต่2ก็คือมันก็หมายความว่าเคอร์ติส โจนส์เนี่ย มันมีอะไรบางอย่างที่ พอจะวัดได้ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกที่เจอกับไลป์ซิกก็ไป1นัดครับ ที่เขาได้รับคำชมอย่างมากมาย กล้าเล่นกล้าทะลวงการเจาะตะลุยเชื่อมจากกลางขึ้นไปหน้านะฮะหรือในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยกล้าตัดสินใจ ไอ้เรื่องที่มันจะหวังว่าเข้าเป้า 100% อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ในจุดที่มันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้มันเกิด Impact กับทีมอะตรงนี้ครับสำคัญ ในวัยเพียงแค่20 ปี กล้าทำ แล้วก็กล้ายอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยนะฮะ ลูกขยันลูกวิ่งเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วครับว่าพัฒนาดีขึ้นมานะฮะการจ่ายบอลสวยๆหรือจังหวะการโชว์ลูกเล่นทริคต่างๆดีขึ้นมาเรื่อยๆ กับวัยแค่นี้นะครับ แล้วเชื่อว่าน่าจะดีขึ้นไปมากกว่านี้ด้วย หนึ่งคนที่ออกมาชื่นชมครับ คนนี้คือแกรี่ โอนิล แกรี่ โอนิลคือใคร ถ้าเป็นแฟนฟุตบอลในยุคสัก10 ปีที่แล้ว15 ปีที่แล้วนะครับก็น่าจะพอคุ้นชื่อกันอยู่ โอนิลเนี่ยเป็นนักเตะของพอร์ตสมัธครับโด่งดังกับพอร์ตสมัธมากนะฮะเป็นมิดฟิลด์ทางกลับขวานะครับเล่นตรงกลางได้สารพัดประโยชน์นะฮะแจ้งเกิดกับพอร์ตสมัธนะครับแล้วก็ไปอยู่กับเดนสเบอร์ไปอยู่กับเวสต์แฮม อาจจะสัก3ทีมเนี้ยที่เห็นภาพชัดๆหน่อยที่แบบนึกภาพแล้วนึกออกเลย หลังจากเลิกเล่นแล้ว งานเป็นโค้ช job แรกของเขาเนี่ยคือที่ลิเวอร์พูลครับ กลางปีที่แล้วเขารับการแต่งตั้งขึ้นมาเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชุด U23 ปี ทำงานร่วมกับ Head Coach ก็คือแบร์รี่โรตัสนะครับคนนี้เป็นโค้ชชุด U23 แล้วแกรี่โอนีลก็ได้รับการโปรโมทขึ้นมานะครับดึงขึ้นมามาร่วมทีมว่า ลองมาเป็นผู้ช่วยหน่อยแน่นอนครับว่าเคอร์ติสโจนต้องเคยผ่านหูผ่านตามาและตอนนี้เนี่ยยิ่งซ้อมอยู่ด้วยกันด้วยที่เคอร์บี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแกรี่โอนีลบอก ระยะเวลาที่เขาเข้ามาทำงานนะครับ พฤษภากลางปีที่แล้วนะฮะถึงตรงนี้มันก็เท่าไหร่ล่ะ ประมาณ 8-9 เดือน ประมาณนั้น 8-9 เดือนครับ เห็นพัฒนาการชัดเจนมาก กลางปีที่แล้วก่อนที่เริ่มซีซั่นใหม่เนี่ยเรายังได้ยินหลายๆคำครับที่มันเกิดขึ้นว่า ดื้อเกินไป ขี้แอ๊ก ติดเลี้ยง ไม่ยอมวิ่งไล่อะไรประมาณนั้น จอห์น ออดริชถึงเคยออกมาพูดนะฮะ บอกว่าเด็กคนนี้มีพรสวรรค์สูง ติดอยู่เรื่องเดียวคือเรื่อง ทัศนคติเป็นคำที่หลายๆคนพูดถึง เวลาเรามีภาพของเคอร์ติสโจนโผล่ขึ้นมา รู้ว่าเก่งแต่ว่า มันยังต้องปรับตัวมันยังต้องมี การเรียนรู้การเติบโตขึ้นไปนะครับซึ่งแกรี่โอนีลบอกว่าตลอดระยะเวลาที่เขามาทำงานที่ลิเวอร์พูลเนี่ย แล้วได้เห็นการพัฒนาการ ของโจนส์เนี่ย มันมีอยู่2ข้อใหญ่ๆเลยครับที่เขาเห็นแบบเฮ้ยมันชัดเจนขึ้น 1คือเรื่อง การเลือกใช้จังหวะในการเล่นทริคของเขาครับ ลูกสับลูกเลี้ยงลูก ตะลุยฝ่าอะไรเนี่ยคือเล่นบอล เลี้ยงบอล แตะหนีหลบกองหลังโชว์สับขาหลอก อะไรประมาณนี้นะครับ สมัยเป็นชุด U18 ชุดอะไรโอ้โหโชว์กันสนั่นหวั่นไหวนะฮะ เอะอะโชว์เอะอะโชว์แต่พอคุณขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เนี่ย มันทำแบบนั้นไม่ได้ครับ แกรี่โอนีลบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากครับของเด็กวัยประมาณนี้18 19 20 21จะมีความมั่นใจตัวเองสูงมาก แล้วก็จะพยายามโชว์ไอ้ลูกเล่นของตัวเองเนี่ยลองนึกภาพคริสเตียโนโรนัลโดในตอนที่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใหม่ๆครับ feel ประมาณนั้นเลยครับ เอะอะสับเอะอะสับเอะอะเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีอยู่ความอยากโชว์ความอยากบอกทุกคนว่าผมดีอย่างไร ผมมีของขนาดไหน ซึ่งโจนส์เคยเป็นแบบนั้นมาครับ แต่ผ่านมาถึงตรงเนี้ย 8-9 เดือนผ่านไปเนี่ยแกรี่โอนีลบอก ดีขึ้นครับ รู้ว่าจังหวะไหนควรเล่น รู้ว่าจังหวะไหนควรจ่าย ไอ้คำว่ารู้ว่าจังหวะไหนเนี่ยแหละครับ มันเป็นนามธรรมมากครับ แต่ถ้า มันคลิกเนี่ย คุณจะเล่นได้อย่างแบบไหลลื่นมากๆแล้วเป็นเนื้อเดียวกัน กับเพื่อนร่วมทีมกับรุ่นพี่คนอื่นๆแน่นอนครับคนที่มีอิทธิพลในเรื่องนี้คือเยอร์เกน คล็อป คอยบอกเสมอครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้โชว์ แต่คุณจะต้องโชว์ในจังหวะที่มันถูกต้อง แล้วทีมจะได้ผลประโยชน์ ไม่ใช่ว่าอยู่กลางสนามกูก็จะสับอยู่ริมเส้นกูก็จะเลี้ยงฝ่าด่าน 3 4 5 คนไม่ใช่แบบนั้นครับ ต้องรู้ว่าช็อตนี้ควรทำอะไรช็อตนี้ไม่ควรทำอะไร แล้วโจนส์เริ่มดีขึ้นครับมันยังไม่ 100% ครับยืนยันว่ายังไม่ 100% แต่มันดีขึ้น จากฤดูกาลที่แล้วแน่ๆไม่มีการโชว์พร่ำเพรื่อละน้อยลง แล้วเล่นเป็นทีมมากขึ้นนี่คือข้อแรกครับการเปลี่ยนแปลงทัศนคติในแนวคิดที่แกรี่ โอนิลมองเห็น อีกหนึ่งข้อที่สำคัญเหมือนกันโอนิลบอกว่า ทุก session หลังจากจบการซ้อมครับ โอเคครับแต่ละคนก็จะมีแบบเป็นฐานของตัวเอง กองกลางก็จะไปเปิดฟรีคิกเปิดเตะมุมอะไรประมาณนั้นหรือจะมีแบบซ้อมยิงฟรีคิกซ้อม จบสกอร์ในกรอบเขตโทษโจนส์จะแยกออกมาเพื่อซ้อมในการเล่นบอลเท้าซ้ายให้ดีขึ้นครับ ตรงนี้สำคัญครับ นักเตะที่เล่นได้ทั้งสองเท้า มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าโจนส์ก็พอเล่นได้อยู่แล้ว ถนัดขวาแต่เล่นเท้าซ้ายได้ แต่พยายามพัฒนาข้างที่ไม่ถนัดเนี่ยให้มันดีขึ้นไปอีก เล่นบอลเท้าซ้ายจับบอลเท้าซ้าย control บอลเท้าซ้ายออกบอลด้วยเท้าซ้ายสั้นยาว10หลา15หลา60หลาพยายามจะฝึก ให้การลงน้ำหนักหรือการ เปิดบอลของเขาเนี่ยมันดูแม่นยำมากขึ้นแล้วสามารถ เพิ่มมิติ ในการเล่นของตัวเองมากขึ้น2ข้อใหญ่ๆนี่แหละครับ ที่แกรี่ โอนิลมองว่าเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นและเป็นสาเหตุ ที่ทำให้ทุกคนได้เห็นครับว่าเคอร์ติส โจนส์ดูดีขึ้นดูเก่งขึ้น เปลี่ยนทัศนคติในการเล่นหลากหลายจังหวะ ไม่ต้องโชว์พร่ำเพรื่อโชว์ในจังหวะที่มัน Impact พอ อีกข้อก็คือพัฒนาจุดอ่อนของตัวเองในการเล่นเท้าซ้ายเนี่ยให้มันดีขึ้น และมันก็ดีขึ้นจริงๆนะครับ แต่ยังไม่จบแค่นี้แน่ๆฮะด้วยวัยแค่20 ปีเนี่ย ยังเติบโตขึ้นอีกเยอะ และถ้ามันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยเนี่ยผมมั่นใจว่า 2-3 ปีข้างหน้าเขาจะกลายเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลแน่ๆครับ และอีกครั้งครับที่เคอร์ติสโจนถูกไปเปรียบเทียบกับสตีเวนเจอราร์ด ในคลิปของเคอร์ติสโจนคลิปที่แล้วเนี่ย มีเปิดเผยอยู่นะครับว่านี่คือหนึ่งในลูกศิษย์ก้นกุฏิเลยครับเจอราร์ดประคบประหงมมาตั้งแต่แรกสมัยที่เขาคุมทีมชุด U18 ปี แล้วก็หวังว่า ไอเด็กสเกลเซอร์คนนี้เนี่ยจากท็อกซ์เทสคนนี้เนี่ยจะก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ ด้วยพรสวรรค์ที่มันแบบโดดเด่นเหลือเกิน อีกครั้งครับที่สื่อเนี่ยพยายามเอาไปเปรียบเทียบ เป็นเรื่องปกติธรรมดาเป็นเรื่องของการ พยายามเปิดเผยแล้วก็ ขายในมุมมองของสื่อเรื่องแบบนี้มันขายได้อยู่แล้วครับ แต่เราก็พยายามรู้ในความจริงนะครับว่ามันยังอีกห่างไกลมากครับ แต่ ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ยังมีเวลายังมีเวทียังมี ด่านทดสอบอะไรอีกเยอะมากสำหรับเคอร์ติสโจนแต่มาถึงตรงนี้ ในช่วงเวลาที่ทีมมันอาจจะดูกระท่อนกระแท่นหน่อย แพ้ในเกมลีกมา3นัดติดต่อกันแล้วเพิ่งกลับมาชนะในแชมเปี้ยนส์ลีกเดี๋ยวสุดสัปดาห์ จะเจอกับเอเวอร์ตันอีกแล้วแต่อย่างน้อยนะครับ สถานการณ์ที่มันดูไม่ค่อยดี มันก็ยังมีเด็กคนหนึ่งครับ ที่โผล่ขึ้นมาแล้วรู้สึกว่า มันดีขึ้นว่ะ ผมว่าเรื่องนี้ เป็นข่าวดีสำหรับพวกเรานะฮะ แล้วก็ได้ลุ้นได้เชียร์ ได้สนับสนุนเคอร์ติสโจนไปอีกยาวๆแน่ๆหวังว่าเขาจะใช้เวลาตรงนี้ ให้เป็นประโยชน์สูงสุดแล้วกัน แล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามและคอยเชียร์เด็กคนนี้ต่อไปครับ ฝากคอนเทนต์นี้ด้วยนะครับผมว่าปีหนึ่งคนน่าจะเป็น ถูกจับตามองจากแฟนบอลแล้วกันนะครับการเติบโตของเขามันน่าสนใจจริงๆนะครับแล้วก็ใครคิดเห็นยังไงบ้างคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับ สำหรับพวกเราผมเต็มที่เสมอนะครับแล้วก็ใครรอคอนเทนต์แบบซีรีส์ตำนานเนี่ยผ่านบิลแชงคีไปแล้วผ่านบ๊อบเพสลีย์ไปแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาใหม่แต่ว่าจะเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะฝากไว้ด้วยนะครับชุดท้ายขอบคุณแจ็คเก็ตสวยๆจากอาริด้วยนะครับสวยงามมากขอบคุณมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับอย่าลืมกด subscribe นะแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ